สวัสดีครับวันนี้ร้านไพวันจะพามาชมจักรติดกระดุมปลายร่มนะครับปลายร่มพลาสติกตัวนี้นะครับ เป็นตัวติดกระดุมไดเรกยี่ห้อชัวร์นะครับรุ่น SR-313D นะครับผมตัวนี้เป็นตัวไดเรกยกกินขี่ออโต้แล้วก็หน้าจอก็ speed ช้าเร็วอยู่ที่ตรงหัวจักรนะครับ หน้ากล่อง ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 1,500 รอบ ช้าสุดอยู่ที่ 200 รอบแล้วก็จะมีกระดุมตั้งได้ตัวนี้เป็นตัวตั้ง 8 ฝีเข็ม 16 ฝีเข็ม 32 ฝีเข็มต้องการ หนาบางขึ้นอยู่ที่ลูกค้าตั้งเลยก็แล้วก็หน้าจอก็จะมีไฟส่องสว่างตัวปิดเปิดอยู่ที่ตรงนี้ สามารถปิดเปิดได้แล้วก็จะเป็นปุ่มรีเซ็ต นะครับ นี่วิธีใส่นะครับก็กดขึ้นดันเข้าให้สุด นะครับดันเข้าให้สุด มันจะเป็นกระดุมเล็กรูเล็กรูใหญ่อย่างเงี้ยครับกระดุมของปลายมัน นะครับรูใหญ่ รูใหญ่นี้จะเป็นรูเล็ก ตัวนี้ถ้าเป็นกระดุมรูเล็กรูใหญ่ก็ตัวนี้ก็จะตั้ง เข้าออกได้ก็คือน็อตตัวนี้ เรามาลองดูนะครับว่าการใช้งาน ก็คือใส่กระดุมเสร็จแล้วก็เหยียบได้เลยนะครับ อันนี้ตั้งไว้200รอบก็เลยช้าหน่อย กดลงครั้งหนึ่งปุ๊บ จะติดประมาณนี้ กระดุม เขาเรียกตัวติดตัวปลายร่มที่เรา กางกันแดดกันอะไรเงี้ย นี่นะครับ การใช้งานก็จะประมาณนี้นะครับ